ตีกระสูบบ้างนะครับ โดนแล้วครับ โดนแล้ว เมื่อกี้ไล่มากัดไม่โดนนะครับ ตีย้ำเรียบร้อยเลย กระสูบ ไล่มาแล้วผมตี มันกัดไม่โดนนะครับแล้วก็ตีย้ำไปอีกรอบหนึ่ง เรียบร้อยเลย ยูกินะครับ สามสิบแปดเอสตัวเล็กๆนะครับผม หนึ่งแต้มกระสูบหนึ่งแต้ม กัดไม่โดน กัดไม่โดนนะครับ มันจะซ้ำหรือเปล่า นี่ไง รอบแรกกัดไม่โดน รอบสองนี่ซ้ำเลยกระสูบน้อย กระสูบน้อยกระสูบน้อย กัดรอบแรกไม่โดน ซ้ำแบบนี้ก็เรียบร้อยสิครับ อืมผมวิหลุด เหยื่อตกกัดเลยหลุดเฉย ซ้ำอีกไหม ไม่รู้มันจะซ้ำอีกหรือเปล่านะครับโอ้ย โอ้ยนี่เอ้ยโดนจนได้ครับ กระสูบเล็ก <laughs> ซ้ำเฉยเลย กัดโดนแล้วซ้ำอีกตัวนิดเดียว ติดใต้คาง ตัวนิดเดียว นิดเดียวก็เก็บไปทำปลาย่าง มีอีกหรือเปล่าจะมีอีกหรือเปล่า เหยื่อเล็กปลาเล็กจริงๆ แต่กระสูบน้อย จะมีอีกหรือเปล่า ผมไล่ตีลงไปเรื่อยๆนะครับ ไปถึงที่ที่ผมตีชะโดผมก็ไปตีชะโดนะครับ ก็ไล่ลงไปเรื่อยๆผมทำเป็นสองคลิปนะครับคลิปชะโดคลิปหนึ่งคลิปกระสูบคลิปหนึ่งนะครับแยกกันเลย มันคลิปมันจะได้ไม่ยาวนะครับ อุ้ย กัดไม่โดน นี่ไงโดนจนได้ ตามกัดสามรอบตัวนิดเดียวอ่ะ สามสิบแปดเอสทำงานแล้วครับวันนี้ ตามกัดสามรอบเลย เรียบร้อยปลาย่าง ใส่ปลาย่างนะครับ หาหาไปเรื่อยๆครับผม โอ้ขึ้นอยู่ไกลๆหนูตีไม่ถึงด้วย ตรงนี้กระสูบเล็กเยอะนะครับ ตีย้ำไปอีกเผื่อจะมีตัวใหญ่นะครับ บางทีตัวใหญ่มันอาจจะกินไม่ทันตัวเล็กก็ได้ โอ้ยหลุด เล็กจัด ใหญ่กว่าเหยื่อนิดเดียว ใส่ปลาย่าง ทอดกรอบ นี่ไงโดนโอ้หลุดเฉยเลย หลุดเฉยเลย มันอุตส่าห์ซ้ำ ย้ำไปอีก ปลาเล็กมันดื้อ ปลาเล็กมันดื้อกัดไหม ไม่กัดแล้ว กระสูบเล็กมันดื้อนะครับ เผื่อมันซ้ำอีก ตีย้ำไป เรียบร้อยไม่กัด ไม่กัดแล้ว โอ้ยกัดไม่โดน โหตามมา แต่กัดไม่โดนอีก สูบเล็ก อืมโดนแล้วครับ สูบกระสูบตัวไม่ใหญ่นะครับ สูบกระสูบ โอ้โห เข้าเต็มเลยครับกินเข้าเต็มปากเลยตัวนี้ ปลดยากเลย ลงคอไปเลยเนี่ย ลำบากเลยกินแบบนี้ ด้วยความที่ว่าเหยื่อมัน ทำ action เหยื่อมันเบาๆนะครับปลามันก็กินได้เต็มที่แบบ กินแม่นนะครับ พอมันกินแม่นเนี่ยมันก็กินไปทั้งตัวอย่างนี้แหละ